สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการ วิธีการ ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ได้ทุกรุ่นครับ แต่รุ่นนี้เป็นของ Honda Dream นะครับ Honda Dream เนื่องจาก จอดทิ้งไว้นานครับ ก็มาดูวิธีการลื้อนะครับ กับ วิธีการล้างและประกอบครับ ส่วน อุปกรณ์ครับ อะไรก็มีเนี่ยครับ ถาดถาดล้างครับ เพราะว่าเวลาเราแกะ อะไรเข้าไปไออะไรข้างในนะครับ เราก็วางอันนี้ก็ จะทำให้ไม่มันไม่หล่นหายนะครับ แล้วเราก็มาดูเลยนะครับ คือนี่ครับ เริ่มแรกคือเราขันน็อตเลยครับ มันจะมีน็อต น็อตตูด คาบูนะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นสองตัวนะครับ มีสองตัว ให้เราหมุนออกเลยครับ โอ้ ตัวนี้จะมีนี่ครับ กอง ตัวนี้กองอ่าขี้ฝุ่นในตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถอดเลยก็ได้ครับ เบอร์สิบเจ็ดขันออกเลยครับ ออกมาเลยก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ โอ้ขี้ฝุ่นเยอะมากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมีอันนี้เขาเรียกลูกลอยนะครับ ลูกลอย ให้เราดึง ตรงนี้ครับ จะอยู่อย่างนี้ให้เราดึงออกมาครับ ก็จับยกขึ้นมา ก็เจอนี่อันนี้เขาเรียกเข็มลูกลอยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราอ่า ทำแล้วก็ ถอดตัวนี้ครับ ในการล้าง ก็คือ นมหนูน้ำมันนะครับ ออกมาครับ แล้วก็อากาศครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ช่างส่วนใหญ่หรือว่า ใครที่ทำเองมักจะมองข้ามตัวนี้นะครับ นี่ครับเสื้อของนมหนูนี่ครับ หมุนออกครับ ต้องหมุนออก ซึ่งจะใช้ประแจเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดครับ นี่ครับ หมุนออกเลยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากตัวเนี้ยถ้ามัน ทิ้งไว้นานจะเป็นขี้กากใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเสื้อตัวเนี้ยมันจะมี รูให้อากาศเข้าได้นะครับ ส่วนมากจะมีขี้ตะกัน หรือว่าเขาเรียกขี้กากครับ ขี้กากน้ำมันนี่เต็มครับ แล้วก็จะมีเสื้อ ตัวนี้จะมีอ่า เสื้อเข็มนะครับ เรียกเสื้อเข็ม ให้เราใช้ตัวนี้ครับ เอาเหล็กแหลมเนี่ยครับแหย่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็กระแทกกับพื้นนะครับ กระแทกมาเลย นี่ครับ ออกมาแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ อ่า นี่ครับ จะมีอ่าสกรู ตั้งอากาศนะครับ ให้หมุนออกมาเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้สกรูอ่าตั้งเดินเบานี่ไม่ต้องก็ได้ครับ ซึ่งออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะอย่างนี้จะมีสปริง แล้วก็จะมี แหวนกับ ลูกยางเล็กๆนะครับ ต้องระวังเลยนะครับ เวลาเราล้างแล้วเราใช้ลมเป่าบางทีก็กระเด็นหายนะครับ แต่ส่วนมากอะ มันจะไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า ไปล้างไปทำช่างคนหรือว่า ทำกันเองก็ไม่รู้นะครับ ทำหายก็มีครับ ส่วนมากไม่ค่อยเห็น แล้วก็ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำให้ให้เราทำการอ่า เช็คเลยครับ มีขี้ตะกันไหมอะไรไหมก็ใช้ใบเลื่อยนะครับ ผม ใบเลื่อยเรา นี่ครับ ขูดเลยครับ ขูดทำความสะอาดคว้านข้างในด้วยครับ เอาขี้ตะกันขี้กากอะไรออกให้หมดครับ ทำให้หมดนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้นมหนูอากาศนี่ ขัดขัดขัดติด เนี่ยครับ ให้เรา อ่า ส่องดูครับว่า มันตันไหม มันมองเห็นรูไหม ถ้ามองไม่เห็นรูนี่ให้เราใช้ อ่า ส่วนมากผมจะใช้สายกีตาร์นะครับ แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปในนี้เลยครับ แหย่เพื่อ ทำให้อ่านมหนูรูมันโล่งนะครับ ส่วนมากจะเจอมันก็ตันครับ ตันในนี้ แหย่ให้โล่ง แล้วก็ อ่าตัวแล้วก็ในนี้ครับเสื้อในนี้บางทีก็จะมีขี้กากเยอะครับให้เราคว้าน คว้านเอาอ่า พวกขี้ตะกันขี้กากอะไรออกครับเนี่ย อันเนี้ยคว้านออกนะครับทำความสะอาดถูขูด ขูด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  แล้วก็ พอเราใช้เบนซินล้างนะครับก็ มีเบนซินล้าง ให้เราทำการอ่า ล้างเสร็จให้แล้วเอาลมเป่าเลยครับ ขูดขูดเสร็จลมเป่า นี่ครับแล้วก็พอเรา ขัดอะไรเรียบร้อยครับเอาเนี่ยครับ ก็ ใช้ขวดครับ แล้วก็เจาะรูที่ฝาเอาน้ำมันเทใส่เลยครับแล้วก็ บีบได้ครับ ล้างไปเรื่อยครับ ล้างแล้วเราก็ใช้แปรงก็ได้ครับแปรงถูแปรงสีฟันหรือว่าแปรงทาสีก็ได้ครับอันนี้ม้วนมาแล้วโดนไฟ ครับถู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  ถูไปเรื่อยครับ นี่ครับจุดสำคัญมันคือตรงนี้ครับ รู รูอากาศเข้าเนี่ยอย่าให้อย่าให้ตันครับถ้าตันแล้วทำให้ คาบูสะดุดนะครับ อากาศเข้าไม่ได้ ครับแล้วก็ นี่เข้าไปแล้วเราก็ใช้ลมครับเป่า นี่ครับ เป่าให้หมดครับแยงรูเป่า เป่าให้หมดแล้วก็รูนี้ครับ สองรูนี้ครับเป่าไปเลยครับ ใช้ลมเป่าแรงๆเลยครับ แล้วก็นี่ครับรู สกรูอากาศนะครับ เป่าเป่าเป่าเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ล้างให้หมดครับ ขัดขัดขัด อืมแล้วก็ทำความสะอาดให้หมดครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเราก็ เริ่มประกอบนะครับก็คือ ให้เริ่มจากเอานี่ก่อนครับ สมมุติว่าผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ล้างนะครับเพราะว่า ลมผมหมดครับ ก็ ทำให้ดูก่อนครับเป็นตัวอย่างนี่ครับเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่ไปก่อนเลยครับในรู หัวจะมีหัวยัดเข้าอยู่นะครับ ใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็เอา เหล็กแหลมครับแหย่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แหย่ไปเสร็จแล้วก็กระแทกกับพื้นครับ ไม่ว่าเอาอะไรตีก็ได้ให้มันขึ้นมา ครับ ตีเรียบร้อยแล้ว เข้าไปแล้ว ครับมันจะโผล่มา อืม เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ เสื้อนมหนูน้ำมันก่อนนะครับ หมุนเข้าไปครับ ก็ขันให้แน่นครับ ครับ พอขันแน่นเสร็จแล้วแล้วก็ ตัวนี้ครับ นี่คือนมหนูน้ำมันนะครับ หมุนเข้าใส่เลยครับ แล้วก็ขันให้แน่นครับ เสร็จก็จะเป็นตัวนี้ครับ นมหนูอากาศครับ เข้าไป แล้วก็ใช้ไขควงขันให้แน่นครับ คราวนี้นะครับก็เป็นคิวของเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า เข็มลูกลอยครับ ให้เราสังเกตดูที่ หัวมันมันจะยุบไหมครับ หรือว่าเอาขัดกับผ้าครับ เอาผ้ามาขัด ขัดให้พลาสติกมัน ขจัดคราบ ออกนะครับ หมุนจับหมุนนี่ครับ เสร็จแล้วก็ เอาใส่กับตัวนี้นะครับ จะมีด้านอันนี้ด้านขึ้นครับ ให้เราเสียบเข้าไปในรูนี้ นี่ครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราวาง เข้าไปครับ ในตัวนี้ครับ พอเราวางเสร็จแล้วก็นี่ครับ เหล็กตัวนี้แหย่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ แล้วก็เช็คครับนี่คือลูกลอยอ่าอยู่พอดีครับ อยู่พอดีกับ มาตรฐานของมันครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับประกอบ มันจะมีโอลิงตัวนี้ ซึ่งโอลิงตัวนี้จะเป็นตัว ปิดกั้นน้ำมันไม่ให้รั่วนะครับ ปิดหน้าสัมผัสนี้ครับ ก่อนที่เราประกอบเราเช็คให้ดีครับหรือว่าถ้ามีก็ อันใหม่ก็ให้เปลี่ยนใหม่นะครับ ดูว่ามันแตกหรือฉีกขาดไหมครับ ถ้าใครมีอันใหม่ก็ให้เปลี่ยนใหม่เลยครับเสร็จแล้วก็ วางประกอบแล้วจะมีนี่ครับรูน้ำมันเข้าตรงนี้พอดีครับ ก็ให้ประกบเลยครับ นี่ครับ พอประกบเสร็จแล้วก็ ขันน็อตเลยครับ น็อตเขาเรียกน็อตตูดคาบูครับ น็อตก้นคาบู เรียกได้หลายรูปแบบครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เราประกอบนี่เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่คือกอง กองเบนซินครับ กองกันขี้ฝุ่นของคาบูนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ หมุนปิดเลยครับ แล้วก็ เหลือตัวนี้ครับ สกรู ปรับอากาศนะครับ แล้วก็สปริงใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวเข้าไปนี้ครับเสร็จก็หมุน หมุนเข้าไป ประกอบ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ การล้างคาร์บูเรเตอร์ จุดสำคัญของมันก็คือ อ่า พวกรูพวกนี้ครับ ใช้ลมเป่า เยอะๆครับ ทำความสะอาดให้ดีครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ เพราะว่า อ่า ใครดูคลิปนี้ก็เอาไป ลองทำตามดูได้ครับ ศึกษาดูได้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ